เอาบาดนี้ครับมาเว้ากันถึงเรื่องว่ามันเข้ามาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือดีมากกากเลยแม่นบ่ บาดนี้คันมานะครับเออ มาทั้ง อันเรื่องของของมันมาจับหลังคาหลังหยังแน่นี่ครับสินะครับเออสมมุติว่ามันมาจับหลังคาบาดนี้ครับเช่นว่าหนูเช่นว่านกนะครับเช่นว่านกเข้า นกแห้งนกแสกมันบังเอิญมาจับหลังคาบ้าน แล้วนะครับมันหันไปหันมาโดยรอบๆทิศทางเขาสังเกตเบิ่งสมมุติกานะนะมันฮ้องกากานะครับหันหน้าหันหลังงวกไปงวกมาทั้งเบิดทุกทิศนั่นแหละครับ อันนี้คันมันมาบอกมามาจังสันมันเป็นร่างบอกเหตุว่าเป็นนิมิตและก็ลางสังหรณ์ที่ร้ายแรงนะ ร้ายแรงนักเลยเด้นี่อันนี้ กำลังสิมีความขับเดือดร้อนอ่าบ่หยุดบ่หย่อนดิสิมีภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บมาคุกคามมาบังเกิดนะครับเอ่อกับพี่น้องในในในเฮือนซ่านบ่ขาดสาย บ่ว่าท่านเฮ็ดหยังก็สร้างมีแต่ตุกๆติดๆขัดๆบ่คล่องโตบ่คล่องมือคือหยังครับคนอื่นเขา ในที่สุดก็จะถึงกับต้องครับอับเฉายากจนลงไป จนกระทั่งครับห่วย คันเว้านักก็สิ้นเนื้อประดาโตพุ่นล่ะ ถ้าว่าท่านบ่รีบแก้ไขเด้ ถ้ามันมาครับจับหลังคาเฮือนเนี่ยแล้วก็งวกหน้างวกหลังแม่นบ่ล่ะครับอาจจะเป็นเอ่อนกเข้าบ่หรืออาจจะเป็นกาบ่อาจจะเป็นแห้งบ่อาจจะเป็นแล้วบ่สัตว์ต่างๆที่มันบินบนอากาศนั่นล่ะ มันมาจับหลังคาเฮือนแล้วก็ฮ้องดังๆแล้วก็งวกหน้างวกหลังงวกไปงวกมาอ้อมหน้าอ้อมหลังอันนี้ครับอันตรายที่สุดเลยครับนะสิ้นเนื้อประดาตัวได้เด้ แต่ว่าเฮาก็มีวิธีแก้ไขเหตุการณ์มันนะครับเพิ่นแก้ไขได้หากท่านมีศรัทธาก็ผมว่านะ ท่านควรจะจะทำการบวงสรวงสังเวยหรือว่าท่านอาจจะ รื้อถอนบ้านเฮือน หลังนั้นไปปลูกหม่องใหม่ก็ได้ถ้าหากผู้มีเงินจักหน่อยนึงนะครับถึงขนาดนั้นเด้นี่ โบราณเด้ครับโบราณโบราณถึงขนาดนั้นเลยครับบางคนเนี่ยครับรื้อไปปลูกหม่องใหม่แล้วฮื้อเลย ย้ายหม่องหันไปเลยอ่าหรือว่าอาจจะขั้นมีเอ่อง่ายๆก็คือไปวัดนะครับไปวัดนี่แหละ อ่าไปวัดนี่ก็ดีที่สุด เอาท่านท่านท่านที่มี มีเงินนะนะเขาเจ้าเลือกมาเขาเจ้าก็เอาเอาเอาไปวัดนะไปถวายวัดนะนะเอาไปเฮ็ดกุฏิเอาไปเฮ็ดครับศาลาการประเรียนเอาไปเฮ็ดหยังสินะสมัยโบราณ นี่แหละสำคัญดีที่เฮาเห็นคนเฒ่าคนแก่เพิ่น เอาเฮือนเอาซ่านไปถวายมันบ่แม่นว่ามีเหตุ เหตุอยู่ซื่อแล้วเอาเฮือนไปถวายแล้วบ่แม่นมันอาจจะฮ้อนห้นกระวนกระวายเจ็บไข้ได้ป่วยบ่เซาแม่นบ่ล่ะหาลางเทื่อก็มีสัตว์มาบอกลางเทื่อก็ฝันบ่ดี ฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้นอนหันหัวไปทางดินใดเฮ็ดหยังก็แล้วเฮ็ดหยังแล้วก็บ่ตกเฮ็ดหยังก็บ่เซาจักเทื่อนั่นนะครับ เออโบราณเพิ่นเพิ่นพอมีในอันจะอยู่อันจะกินแล้วก็รื้อออกเอาไปถวายให้พระอยู่วัดนี่ มันจะได้สิ้นสุดสร้างใหม่นะครับผมเนี่ยสำคัญเด้ สำคัญมากๆเลยนะครับถ้ามันมามาลักษณะนี้